มิราจค่ะ Smart นะคะ
สมาร์ทก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของมิราจเราเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เพียง 579,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูนะคะรถประหยัดน้ำมันนะคะ สูงสุดในตอนนี้เนาะกับตัวมิราจค่ะ Smart นะคะ
สมาร์ทก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของมิราจเราเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ กับราคารถสบายๆเพียง 579,000 บาทค่ะ
579,000 ก็คือสีเทาไทเทเนียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อ ใช่แล้วถ้าเป็นสีขาวค่ะ ก็เพิ่มเพียง 7,000 เท่านั้นค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนะครับแต่ก็สีอื่นก็มีเนาะไม่ว่าสีดำเนาะแล้วก็
ใช่
สีเทาสีขาวมี3สีนี้เลยสีหลักนะครับนี่
ใช่แล้วค่ะนะแล้วก็ตัวโปรโมชั่นนะคะ พิเศษมากๆกับลูกค้านะคะ ใช้งบออกรถเนาะต้องการผ่อนสบายๆก็เลือกดาว 45,000 บาทค่ะ
โอ้โห 45,000 บาทค่างวดอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
6,849 บาท
โอ้โห
เท่านั้นยังไม่พอพิเศษด้วยอัตราดอกเบี้ยนะคะ
6,800
ต่ำสุดที่ 1.59% ยาว 7 ปีคงที่ตลอดสัญญาเลยค่ะ
โอ้โห นี่คือเหมือน100นี่คือดอกเบี้ยแค่บาท50 ตังค์นิดๆเท่านั้นเองนะครับ
ถูกมากๆเนาะดอกเบี้ยเงินฝากยังได้ไม่เยอะขนาดนี้เลยนะคะ
โอ้โห นะครับคุ้มสุดๆเลยนะครับแน่นอนนะครับเราจัดด้วยของแต่งด้วยนะครับไม่ได้มีแค่ดอกเบี้ยถูกอย่างเดียวนะครับมีของแต่งให้เต็มด้วย
ใช่แล้ว แต่งเต็มให้รอบคันกับตัวสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยชอบเป็นตัวไรเดอร์นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว V2 เนาะจะเป็นท่อกลมสี่รวมเป็น4ท่อนั่นเอง
นะครับ V จะมี V1 V2 V3 เนาะสีทองคือเป็น V2 นี่เองนะครับแน่นอนข้างหน้าก็จะมีไฟ Daylight สวยๆกันให้อีกแล้วนะครับนี่
ใช่แล้วนะคะ เข้ากันกับรอบคันเลยเนาะแล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะคะ
โหนะครับเป็นไบ LED นะครับมาจากโรงงานเลยนะให้ความสว่างที่แบบสวยสว่างสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงตัวไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะมีให้อยู่แล้วกับตัวรถเลยนั่นเองค่ะ
โอ้โหรุ่นอื่นจะไม่มีมานะสำหรับรุ่นมิราจนะครับตัว Active นะ
ค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับไฟตัวนี้ยังพิเศษด้วยระบบที่มีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย
ก็คือถ้าเราตั้งออโต้ไว้เนาะเวลาเข้าไปในที่มืดหรือว่าที่แสงสว่างน้อยเนี่ยไฟหน้าก็จะติดเองอัตโนมัตินะคะ
โอ้โห
แล้วก็ถ้าออกมาในที่ที่แบบแสงจ้าปกติเนี่ยไฟหน้าก็จะดับให้อัตโนมัติค่ะ
โอ้โหสะดวกสบายสุดๆนะครับระบบอัจฉริยะจริงๆนะครับ
แหมดูไฮโซมากๆ ใช่นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นแม็ก15 นะคะ มาจากโรงงานนะคะ
อ๋อ
ลายก็น่ารักน่ารัก two-tone แบบนี้เลยค่ะ
เป็นทูโทน2สีนะครับเป็นสีเงินตัดกับสีดำนะแล้วก็ยางนี่คือแบบคุณภาพอย่างดีนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่แบบชอบแบบมินิมอลมินิมอลเนาะติดชุดแต่งแล้วก็คือสวยจบได้ฟังก์ชันครบก็รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ
นอกนั้นของแถมอื่นที่เราติดให้ก็ยังมีฟิล์ม
ฟิล์มรอบคันนะคะ แล้วก็มีตัวกันสาดข้างนะคะ มีเสาอากาศครีบฉลามนะคะ
โอ้โหมาให้ครบถ้วนนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็
ครบถ้วนเลย
นอกจากนี้นะครับนี่กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ภายในเนาะโอ้โห
อืม ใช่แล้ว ก็จะมากับเบาะหนังนะคะแล้วก็มีผสมผ้านะเป็นลายสก๊อตสวยงามก็ด้านในเนี่ยพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยเลยเป็น push start ด้วยนะคะ
โอ้โห
กุญแจอัจฉริยะนะคะตัวหน้าจอก็มาพร้อมเลยครบฟังก์ชันนะคะ
แถมมี Cruise Control ล็อกความเร็วอัตโนมัติให้ด้วยนะครับแล้วก็จอนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นจอของ
ใช่แล้ว
ตัว
ของแท้อยู่แล้ว
ที่เป็นมากับรถเนาะนะครับ
ใช่ ก็คือจะรองรับทั้งบลูทูธวิทยุทั่วไปนะคะ Apple CarPlay เนาะ Android Auto แล้วก็มีกล้องหลังเมื่อใส่เกียร์ก็สามารถขึ้นที่จอให้อัตโนมัติทุกอย่างเนี้ยพร้อมเสร็จสรรพมาจากโรงงานให้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับก็คือไม่ได้ต้องทำอะไรเพิ่มนะพวกนี้คือมาครบเลยนอกจากนี้ระบบอัจฉริยะมีระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงติดมาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้
จ้า ใช่ค่ะ รวมถึงป้องกันการชนกำแพงเนาะมี UMS แล้วก็ FCM ครบถ้วนนะคะ
โอ้โห
พร้อมกับตัวที่นอกจากจะประหยัดน้ำมันอย่างที่บอกว่า 23.3 กิโลลิตรเป็น Ecocar ที่โหคุณภาพสูงสุดนะคะ
โอ้โห นะครับ
แล้วยังมีตัว Service Package นะคะเพื่อให้ฟรีในการเข้าเช็คระยะ
โอ้โห
เนาะ
ก็คือเวลาเอารถเข้าเช็คศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้คือไม่ได้ฟรีแค่ค่าแรงนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้ครับฟรีหมดเลย
ใช่ก็คือเช็คแบบฟรีค่าเคมีภัณฑ์ตลอดการเข้าเช็คระยะเนี่ย10ใบ10ระยะตลอดการรับประกัน5ปีแสนโลเลยนะคะ
ใช่เลยแล้วใช้ได้กับทุกศูนย์บริการทั่วประเทศได้ด้วยนะครับนี่
ใช่แล้วออกที่เราก็สามารถเข้าได้ทุกศูนย์ทุกที่นะคะฟรีให้เหมือนกัน
ออกที่เราไปเข้าที่ภูเก็ตได้หมดนะครับ
ใช่แล้ว
แน่นอนนะครับคันนี้แต่งครบจบแบบนี้นะครับอันนี้บอกใช้เงิน 45,000 ผ่อน 6,800 เท่านั้นเองเนาะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมเพราะว่าฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนให้ครบทุกอย่างนะคะแล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์นะคะน้องหมีนะคะนอนรออยู่ในรถให้เรียบร้อยเดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับรถเลิก
เรา นะครับ
9:09 น.นี้แล้วค่ะ
นะครับงั้นเราก็เตรียมนะครับรถคันนี้สวยๆแบบนี้กับน้องหมีสุดน่ารักไปรับลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ